สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูไพ่ยิปซีกับมารีนะคะ แม่หมอมารีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเป็นคลิป random กันนะ ในหัวข้อที่ว่า เขา รัก จริงหรือหลอกนะคะ เขารักเราจริงหรือหลอกนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ก็สามารถดูได้ทุกสถานะเลยอาจจะไม่มีสถานะก็ได้หรือเป็นสถานะแฟนกันก็ได้อะไรแบบนี้ถ้าเขาเคยบอกว่ารักเราเนี่ยมาดูกันว่าเขาพูดจริงหรือพูดเล่นนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบนะคะก็กด subscribe แล้วก็กด กระดิ่งติดตามคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กดไลค์ให้กันได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันก่อนดีกว่านะคะว่า เขาคนนี้พลังงาน ธาตุอะไรอะไรแบบนี้นะคะ คนที่เรามาดูเนี่ยธาตุอะไรนะคะ พลังงานเขาเป็นแบบไหนลักษณะอย่างไรนะคะเพื่อจะดูว่ามันตรงกันไหมพลังงานนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นการดูแบบโดยรวมนะคะซึ่งมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเราก็ได้นะคะ มาดูกันนะคะว่าพลังงาน ของคนที่เราถามถึงเขาตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะQueen of Cups นะคะอาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำก็มีนกรกฎพิจิกนะ แล้วก็อะไรเนี่ย Page of Wands นะคะเป็นคนธาตุไฟ เป็นคนธาตุไฟก็ได้นะคะเมษสิงห์ธนูคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง เก็บความรู้สึกเก่งด้วยนะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งอ่อนไหวเซนซิทีฟนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนแบบ ชอบทำอะไรใหม่ๆชอบหาความตื่นเต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตชอบที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆในชีวิตด้วยนะคะหรือว่าในตอนนี้ช่วงชีวิตเขาตอนนี้อาจจะเพิ่งเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆบางอย่างด้วยนะคะ The Hangman ขึ้นมานะคะ คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ อย่างเซนซิทีฟเนี่ยธาตุน้ำขึ้นมาเนี่ยคือเหมือนเป็นคนเซนซิทีฟแล้วค่อนข้างที่จะเป็นคนเก็บกดอยู่นะ ก็อาจจะมีอาการเสี่ยงของคนที่เป็นคนคิดมากในชีวิตก็ได้นะคะคิดเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะคิดมาก แบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะความสัมพันธ์ของเราและเขาเนาะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นอย่างไรนะคะ Judgment นะคะขึ้นมาเดี๋ยวดูซิโอ้ Two of Cups นะคะอีกใบหนึ่งอะไรเอ่ยไอ้ Eight of Cups เอ้ยไม่ใช่ Nine of Cups นะคะ คือคุณกับเขาอะอาจจะเป็นคู่ในอดีตชาตินะคะทุกคน เพราะว่ามันมี judgment ขึ้นมานะคะ เนี่ยมี judgment ขึ้นมานะคะ เนี่ยอาจจะเป็นคนในอดีตชาตินะคะ เป็นคนที่เราเคยทำบุญร่วมกันกับเขามาทำให้ชาตินี้นะคะ เราได้วนมาเจอกันกับเขานะคะ มีโอกาสที่คุณกับเขานะคะ จะได้เป็นคู่แท้กันเป็น soulmate อะไรอย่างเงี้ยกันได้ด้วยนะคะ คือเป็นเหมือนแบบ ทำบุญร่วมกันมาหรือทำกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ร่วมกันมาแล้วชาตินี้ก็คือเหมือนแบบทำให้เราได้มาเจอกันนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ตอนนี้ ก็มีโอกาสสูงนะคะที่เขาจะแบบเหมือนเป็นเนื้อคู่อีกคนนึงของเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขานะคะเดี๋ยวขอใช้ไพ่อันนี้นะเขาเนี่ยจริงจังกับเรามากแค่ไหนแบบจริงจังถึงขั้นไหนเขา รักเราจริงๆหรือว่ารักหลอกๆนะคะ ไปดูกันนะคะ ผู้ให้นะคะไพ่ใบแรกนะใบที่สอง วัฏจักร เนี่ย พลังงานไพ่อ่ะเพียรพยายามนะคะคือพลังงานไพ่เนี่ยเหมือน เขาถามว่าเขาที่เขาพูดว่าเขาชอบเราเขารักเราอยากจะ วางแผนอนาคตอะไรกับเราเนี่ยเขาพูดจริงไหมคือมองว่าเขาเป็นคนที่พูดจริงนะ เขาพูดจริงเขาทำจริงนะคะก็คือเหมือนเขาเองอ่ะ มีอะไรคือเป็นคนที่เสียสละ ให้เราในทุกๆอย่าง ทำงานยุ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนพยายามที่จะหาเวลาว่างมาหาเรามาเจอเรามาคุยกับเราคือเหมือนเขาพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อเราเพื่อให้เรามั่นใจว่า เขานั้นจริงจังกับเราจริงๆนะคะเขาคนนี้ ก็เป็นเหมือนแบบก็เป็นเหมือนเนื้อคู่อีกคนนึงนะที่วนเข้ามาเจอเราในชีวิตเราในช่วงหนึ่งของชีวิตคือถ้าสมมติคนนี้ เราได้ปล่อยเขาออกไปอ่ะอาจจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ คือเหมือนเนื้อคู่เนี่ยคือเหมือนเขาได้วนเข้ามาในช่วงชีวิตหนึ่งแล้ว คือถ้าเราได้ปล่อยเขาไปอ่ะมันก็คือหลุดไปเลยอ่ะบางคนก็นานอาจจะได้วนมาเจอกันอีกซึ่งมันก็แล้วแต่พื้นดวงแต่ละคนว่า บางคนเนื้อคู่เข้ามาบ่อยบางคนเนื้อคู่อาจจะเข้ามานานๆทีอะไรแบบนี้นะคะคนคนนี้คือเหมือนถ้าเราปล่อยไปเนี่ยอาจจะหลุดไปเลยก็ได้นะคะแล้วเขาก็เหมือนพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เรามั่นใจนะคะว่าเขาอะจริงจังกับเรานะคะอาจจะเป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวทำงานหรือว่าพยายามที่จะเข้าหาเราจีบเราพยายามทำให้เรา เชื่อมั่นในตัวเขาด้วยก็ได้นะคะEnergy คนที่มาเห็นคลิปแรนดอมนี้คือดีมากนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่า เขาว่าจริงจังกับเราไปถึงขั้นไหนจะแต่งงานเลยไหมหรือว่าอะไรยังไงนะคะ ความมุ่งมั่นนะ เพราะอะไร ครุ่นคิดนะคะ ใบหนึ่งอะไรเนี่ย อบายมุข เขาคิดกับเราถึงขั้นไหนอะ คือมองว่าเขาค่อนข้างที่จะ จริงจังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ จริงจังกับความสัมพันธ์นี้ก็ค่อนข้างคิดมากอบายมุขนี่เนี่ยอาจจะเป็นแบบประมาณว่าอาจจะมีอาการคิดมากเครียดอะไรเงี้ยแล้วก็มีการแบบ ดริงหรืออะไรอย่างนี้เบาๆอะไรอย่างนี้นะคะแบบดริงกรึบๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ แบบคลายเครียดนิดนึงคือตัวเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจริงจังกับเราแล้วก็คิดมากกับความสัมพันธ์นี้เลยนะคะเขาอยากจะจริงจังกับเรานะคะคือตัวแม่หมอเนี่ยมองว่าเขาอะ พยายามที่จะสร้างอนาคตสร้างรากฐานชีวิตตัวเองให้มั่นคง นะคะแต่ว่าถ้าคนที่มาดูอยู่ในวัยที่เหมือนแบบยังไม่ถึงกับวัยทำงานเขาอาจจะเหมือนพยายามตั้งใจเรียนหรือทำอะไรสักอย่างที่ให้ดูประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างในแบบในเป้าหมายของเขาอ่ะอยากให้เราภูมิใจในตัวเขาแหละว่างั้นเถอะ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ energy คนกองนี้นะคะก็สรุปได้นะคะว่าเขาเนี่ยจริงจังกับเราแบบ จริงจังกับเราอ่ะประมาณ 80% เลยอีก 20% เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของอนาคตและคุยกันได้แค่ไหนอะไรแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะโอเคค่ะพลังงานตรงกับใครบ้างนะคะอันไหนที่มันดีเนี่ย ก็เก็บไว้นะคะแต่ว่าถ้าพลังงานไพ่รู้สึกว่ามันไม่ตรงมันไม่ใช่เราก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะไม่ต้องเก็บไม่ต้องรับไว้เป็นเรื่องราวของเรานะคะเพราะว่าการอ่านแบบ general reading เนี่ย เป็นอันอ่านแบบ random เนี่ยคือมันไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนหรือว่าตรงกันทั้งหมดได้นะคะโอเคเนาะก็ดูดวงแล้วนะคะก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะไม่ว่าจะดูมาคำทำนายมันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยตัวเรานะคะเป็นคนที่ตัดสินชีวิตตัวเองนะคะการดูดวงมันเป็นแค่แนวทางในการที่จะเดินดำเนินชีวิตไปแค่นั้นเองนะคะ ไม่ว่าหมอดูคนไหนก็ไม่สามารถที่จะมาตัดสินชีวิตคุณได้ว่าจะต้องเดินไปทางไหนเราเองนะคะที่เป็นคนตัดสินชีวิตตัวเองนะคะทุกคนวันนี้ก็คือไปแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะที่รับชมจนจบนะคะถ้าชอบกดไลค์ให้กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปนะคะบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะ